แกงไข่ แกงกะทิใต้ พริกกะพริกแกง ใต้กะทินะคะ ใส่ไข่ โอ้ ฉ่ำๆเลยจ้า สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้พี่วันจะมาแกง แกงกะทิ แกงพริกแกงพริกแกงใต้ อุ้ยกะทิมันมันนั่น มันเป็นน้ำแข็ง นะคะ เอากะทิลงก่อน ใส่เยอะๆ อยากกิน กะทิแบบมันๆเลยนะคะ หัวกะทิเลยอ่ะ ค่ะ มาทำกัน <coughs> ทำแบบง่ายๆนะคะ เอาพริก พริกแกงครึ่งขีด แล้วก็ กะปิ ช้อนชา พี่วันจะไม่ใส่ จะไม่ใส่ เกลือ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ทำไปค่ะ พริกแกงใต้ จะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ ใส่เฉพาะกะทินะคะ อันนี้ทำง่ายๆเนาะ สูตรนี้ง่ายมากเลย ทำกินแบบง่ายๆนะคะ แกงกะทิไข่ ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ น้ำตาลลงไปนิดนึง จะไม่ จะยังไม่ใส่ จะยังไม่ใส่เกลือนะคะ เพราะว่า ใส่กะปิมันเค็มแล้ว นะคะ ใส่ปรุงลง ปรุงเลยค่ะ ปรุงเลยเนาะค่ะ นี่ คนอีสาน เฮ็ดแกงกับ แกง แกงไก่ ปรุงเลยค่ะ แล้วก็ คนให้ไข่แตก เลยค่ะ เสียงแม่ เสียงนกแม่ เรียกแม่ นกก็เรียกแม่ อืม อร่อยแล้วค่ะ พี่วันจะไม่ค่อยกินหวานนะ เติมอีกนิดนึง เพราะว่า มันมีกะปิ นะคะ ทำง่ายๆ และไวด้วย เนี่ย ตั้งกระทะเสร็จ พี่วันจะไม่ตัดต่อ พี่วันจะยาวไปเลยนะเนี่ย นี่ ให้กะทิแตกมันนะคะ ให้กะทิแตกมัน เอาป้านอย่าเสียงดังลูก แม่กำลังทำคลิปอยู่ เหมือนมันแกล้ง <laughs> แมว น้ มันขี้อ้อนนะคะ อ่าพอมันกะทิอย่างนี้แล้วนะคะ มันแตกมันแล้ว ไข่ค่ะ ตีไข่ไว้สี่ใบ เพราะว่าพี่วันกินสองคนนะคะ อ่าใส่ลงไปค่ะ อย่าคนนะคะ พอใส่ลงไปแล้วอย่าคน ห้ามคน เดี๋ยวมันแตก นะคะ แล้วทีนี้มันก็ ให้ไข่สุกนะคะ รอให้ไข่สุก แป๊บหนึ่ง รอให้ไข่สุกนี่อร่อยแล้วนะคะ ทุกคนทำง่ายมากเลย ทำไม่กี่นาทีเอง เสร็จเลยนะคะ เราจะเอาไข่สุกหรือไข่ยางมะตูมก็ได้นะคะ มันจะออกมาอย่างนี้ ปกติถ้าเป็นไข่เป็ดนะ มันจะอร่อย นะคะ เนี่ยค่ะ มันสุกมา อ่า ถ้าอยากกินไข่ยางมะตูมก็ได้นะคะ พี่วันจะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ แกง แกงเผ็ดพริกแกงใต้นะคะ แกงเผ็ดไข่ดาวพริกแกงใต้ อู้สิเอิ่นว่าจังไดดีอ่ะ อืม เพราะว่า น้ำมันยัง อันนั้นเราก็เอากะทิลงไป หน่อยนึง มันจะสุกแล้ว ใส่กะทิลงไปให้อร่อย อ่ะ เอาให้มันมันไปเลย หวานมันฉันรักเธอนะคะ เนี่ยค่ะ ทำง่ายๆ ง่ายมากเลยอ่ะ อ่า พอมันสุกแล้ว พอมันสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ โรยลงไป โรยหน้า ใช้มือเดียวเด้อพี่น้อง ปิดแก๊สได้เลย นี่ก็ปิดแก๊สได้เลย แซ่บหลาย แซ่บมาก บอกเลยว่าแซ่บจริงๆ นี่นะคะ คือเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊สค่ะ นี่ค่ะ แกงไข่ ง่ายๆ นะคะ พี่วันทำรอบนึงแล้วแต่ว่า อยากทำอีก อยากทำอีก นะคะ อยากกิน วันนั้นทำไข่เป็ด วันนี้ทำไข่ไก่นะคะ วันนี้ทำไข่ไก่ ทำไปรอบนึงแล้ว เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว ตักใส่ถ้วยค่ะ ไข่ หนึ่งใบ สวย ถ้าเรา มันจะเป็นยางมะตูมอยู่นะคะท่านผู้ชม แต่พี่วันไข่กินดิบยังกินได้เลยเนาะ เนี่ยค่ะ ตักให้สวยๆ ใส่ถ้วยไว้ ไข่ แกงไข่ เสร็จแล้วก็กิน นี่ค่ะ น้ำ น้ำมันนี่คลุกข้าวอร่อยมากเลยนะคะ ข้าวสวยร้อนๆต้องมา เมนูนี้บอกเลยว่าข้าวหมดหม้อนะคะ ข้าวหมดหม้อ เสร็จแล้วใส่ถ้วยเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟค่ะ ข้าวสวยร้อนๆก็มานะคะ อร่อย